ชื่อประสงค์แสงงามนะครับ หรือว่าครูเบิร์ดนะครับ แต่ก่อนนี้ก็ทำงานช่วยโรงเรียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนา ก็ทำงานคลุกคลีกับครูภูมิปัญญาล้านนาหลากหลายแขนงหลากหลายสาขานะครับ แล้วก็ตอนหลังนี่ก็มาทำธุรกิจเกี่ยวกับอีเวนต์ด้านล้านนานะครับ ชื่อว่าบริษัทเมืองงามครีเอชั่นนะครับ ก็นำเอาองค์ความรู้ภูมิปัญญาแล้วก็งานคราฟต์งานศิลปะของล้านนาของเมืองเมืองของเราเนี่ยนะครับ มาใช้ในการทำงานด้านอีเวนต์ แต่ถ้างานศิลปะหรือว่าการสืบสานนี่มันเหมือนน้ำที่ขังอยู่ที่เก่าเหมือนเมินเนี่ยเปิ้นก็บอกว่าอนาคตก็จะเป็นน้ำเน่า ดังนั้นการสืบสานเนี่ยมันก็ต้องมีการเหมือนแม่น้ำที่มันไหลไปนะครับ มีการเปลี่ยนแปลง มีการปรับตัวอยู่ตลอดเวลานะครับในงานศิลปะงานคราฟต์หรือว่างานหัตถกรรมล้านนาก็เหมือนกัน ก็ไปตามโลกตามยุคสมัยอนาคต แล้วก็น่าจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและประยุกต์ให้สอดคล้องกับโลกยุคสมัยใหม่ รวมถึงอนาคตอาจจะมีการออกแบบสร้างสรรค์ใหม่ๆเกิดขึ้นนักเลยนะครับ